อุบัติเหตุรถยนต์ชนท้ายจักรยานยนต์ บนถนนสายแม่ระมาดแม่สอดบาดเจ็บหนึ่งรายกู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาล แม่ระมาดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์วิทยุกู้ชีพกู้ภัยสมาคมพิทักษ์การแม่ระมาดได้รับแจ้งเหตุจากศูนย์สั่งการโรงพยาบาลแม่ระมาดว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์ บริเวณถนนสายแม่ระมาดแม่สอดช่วงจุดกลับรถก่อนถึงสะพานน้ำโท้ง หมู่ที่ สาม ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตากส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย หลังรับแจ้งทางสมาคมพิทักษ์การแม่ระมาดได้จัดรถพยาบาลสายที่หนึ่งพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่อาสาประกอบด้วยพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ อี เอ็ม ที บี อาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์ อี เอ็ม อาร์ และเจ้าหน้าที่อาสาสมาคมประจำวันออกไปยังจุดเกิดเหตุทันที ณ ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้แก่ผู้ได้รับบาดเจ็บ ก่อนจะเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่ระมาดเพื่อให้แพทย์เวรทำการรักษาต่อไป ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งนี้หากประชาชนต้องการแจ้งเหตุฉุกเฉินหรือขอความช่วยเหลือ สามารถติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด หก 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 ห้า แปด หรือ หนึ่ง หก หก เก้า